เอาธรรมดานะคะ
ก็สวัสดีครับวันนี้วันที่ 27 นะมีนา 2025
หม้อข้าวยังหาไม่เจอนะบ้านเรา
ก็มากินข้าว หน้าตลาดบางโลนั่นเองข้าวมันไก่ทอด
ยังหาหม้อข้าวไม่เจอทีนะบ้านเรานะ
อุบครับนะเนี่ย
เป็นร้าน
ย่าไปยดรดน้ำทุเรียนนะยศน้ำเราเว้นแมงกะไซมานะเนี่ย เอารถย่ามาถ่ายน้ำมันเครื่องให้แกนะเนี่ย เวฟ125นะขับมานานนมเลยยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องเลย วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดี มาถ่ายน้ำมันเครื่องเวฟ125i เดี๋ยวไปดูกันซิว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายกันกี่บาทนะครับก่อนอื่นก็ดูครับกินข้าวก่อนเอากินเองเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ยอยู่ขนอมแล้วใช่ไหม
ขนมไม่ใช่ขนมนั่นข้าวมันไก่
ปิดเทอม แล้วเราจะไปไหนอีกไปปิดเทอม
ไปไหนลูกไปไหนอีก น้องอยากไปไหนบอกเร็ว
เรา
คือขับรถจนเหนื่อยกันเลยทีเดียวเชียว
จะ ไปเขตรถเครื่องไปเที่ยว